แป๊บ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 เดี๋ยวขอรถถังทรงเดิมกลับมาก่อน อ่ะโอเค คือรถถังคันนี้มันไม่มีต้นแบบของจริงนะครับสำหรับแอปนี้โอเคเรามาอธิบายกันเลยและ เหตุผลอีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่เล่น World of Tanks นะครับ โอเค เหตุผลที่ไม่เล่นก็คือรถถังเจ้าคันนี้นั่นเองถามว่าทำไมงั้นเหรอ สำหรับพวกแฟนๆ World of Tanks ก็น่าจะรู้นะครับว่า รถถังคันนี้ เกราะ บาง มากมากเลยแหละ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่สีอันนี้ไม่ใช่เกราะ นี่ใช่ไหมเกราะของมัน นี่นะครับบอกเลยว่าไอ้ตรงสีเขียวบอกเลยว่า โอเคช่างมัน เรามาดูลูกกระสุน เอ พี กันก่อนเลยครับ คือ เอ พี กระสุนธรรมดา มันก็จะเจาะง่ายอยู่แล้วอะ แล้วก็กระสุน เอ พี ซี อาร์ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ตรงนี้อาจจะโดนใครไม่รู้ โอ้ตรงนี้อาจจะโดนโอ้ย อ่ะโอเค และนี่คือปืนมหาบรรลัยกัน ถ้าเป็นลูก เอช อี เนี่ย เอ่อลูก เอช อี มันมันสีดำๆแปลกๆว่ะ โอกาสเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนเรามาดูในตัวเครื่องกันดีกว่า เอิ่ม เอิ่มกดยังไงไม่เนี่ยกูลืม แล้วเดี๋ยวเขาไปฉีดแป๊บนะ โอเคส่วนเรามาดูกันตรงนี้ก่อนดีกว่า คือโอ้ยคือโครงสร้างของ อ๋อ ใช้ ใช้ใช้กี่คนวะเนี่ยอันนี้พลขับ อันนี้พลวิทยุสื่อสาร ผู้บัญชาการ วิทยุ พลยิงเอ๊ะ ไม่มีพลพล พลใส่กระสุนเหรอ เออ และนี่ก็คือรังกระสุน ยิงทีบึ้ม แล้วก็ด้านล่างนี่คือรังกระสุนเหมือนกัน เรามาสู่เอ้ย นี่คือป้อมปืนนะ อ่ะ อธิบายให้ให้หมดเลยแล้วกัน เนี่ยส่วนนี้คือป้อมปืนนะฟังฟังไว้ดีๆคือมันหัน คือมันกดได้ไม่ค่อยเยอะครับ แล้วก็หันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แต่ถึงน้อยมันก็ดีนะครับมันสามารถยิงออโต้ได้ คือมันยิงออโต้ได้ยังไงรู้ไหมครับมันยิงได้สี่นัด คือถ้าหมดสี่แม็กนี่บอกเลยว่าต้องรีบหนีครับเพราะว่ามันจะโหลดนานมาก ยี่สิบหกจุดวินาทีหรือเปล่าแค่วินะไม่ใช่นาทีนะ ถือว่ามันนานพอสมควร อ่ะอาจจะไม่ใช่ตัวเลขนั้นก็ได้นะ โอเคเรามาดูส่วนนี้กัน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ ถังน้ำมัน เครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์โอเคเหมือนเดิม ถังน้ำมันต่างหาก โอเคยังไงก็จะเข้าชัวร์ๆครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดผิด คือคือขนาดกระสุนปกติก็จะยิงเข้าอยู่แล้วนะครับ ทะลุร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่ารถถังฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ บางทีมันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่าครับเพราะว่า มันมีโอกาสไฟไหม้น้อยนะครับคันนี้ แต่ถ้ายิงด้านหลังจังๆก็เรียบร้อยไฟไหม้เนี่ยนะครับอ่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้เอ่อ ผมแนะนำให้เล่นแบบ support ดีกว่านะครับหรือว่าช่วยเพื่อนนั่นเอง ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นสาย support คันนี้มันต้องเล่นแบบสิบ save นะครับไม่ใช่เอาไปบวกเล่นอย่างเดียวนะครับ โอเค คือหนึ่งนะมีความแม่นความคล่องตัวสูง นะครับ บอกว่าคันนี้ก็ดี มีข้อดีบางส่วนนะครับ แต่ก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะครับเกาะบาง เออนั่นแหละ ถ้ายิงจากด้านหน้าเนี่ยโอ้โห คือยังไงยิงตรงเนี้ย ยังไงก็ตายอยู่ดี นั่นแหละ โอ้โห เอช พี ยังไม่เข้าอ่ะคิดดู แปลกเหลือเกินมาเกิดคดีเรื่องราวใหญ่โต โอเคสำหรับคันนี้นะผมไม่ได้แบบให้เป็นวิดีโอเดียวนะ โอเคมีรถถังหลายคันที่ เหตุผลที่ผมไม่อัดเล่นให้ดูตั้งแต่แรกเนี่ยเหตุผลนั่นก็คือ เหตุผลแรกๆนะครับคือ ผมต้องการปลดล็อกรถถังฝรั่งเศส <coughs> ให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่นทีหลังเพราะว่ามันจะไม่เสียแรงไง เออ เข้าใจ โอ้โหบางกี่มิลแนวโอ้กี่มิลกี่มิลก็บาง แปลกเหลือเกินแปลกเหลือเกิน มาเกิดคดีเรื่องเราจิจู จูเยอะ ดีดาแด เฮ้ยจูป้าปุปุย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 โอ้โหมีโอกาสเด้งสูงแล้วถ้าแล้วถ้ายิงจากข้างบน โอ้โหโอกาสเด้งสูง โอ้โดนรังกระสุนโดนทั้งเครื่องยนต์ ดีเว้ย โอเคสำหรับคันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นแบบสายบวกนะครับ ไอ้ที่สีเขียวๆอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเกาะมันบางมากๆและผมแนะนำนะให้เล่นดีๆ ไม่ใช่เอาแต่ไปซ่า ซาซาซูซี่ปาตาคีปาทากะ อ่ะสำหรับรถถังคันนี้ไม่มีต้นแบบของจริงนะครับ เสียใจจริงๆ และเราให้ไอ้ตัวนี้มันพูดกัน เหมือนมันเป็นปากพูดได้อะ จมูกยาวเหมือน ยู เอฟ โอ เลย โอเครถถังคันนี้ บางใช้ได้